เราไม่เห็นยังอ้วนเลยนะ
เนาะ เสื้อตัวใหญ่
นี่คุณกระเป๋าอยู่ในห้องแดนปะ
อืม
อันไหนอันไหนอะไรเนี่ยคืออะไร คืออะไรฮะ
มันเกี่ยวไหมคุณ
นี่คุณเป็นอย่างเงี้ย
ผมยืนของผมเฉยๆ เป็นคุณนั่นแหละเป็นสิ่งอย่างเงี้ย
อยู่ข้างๆอยากอยู่ใกล้เขาตลอดอะฮะ
อยู่ผมมาหาเมย์ปอนเนี่ยไม่แก๊งสี่ห้าหก ไปไหน
อ้าวเวลานอนก็ไม่ได้นอนตะแคงเหรอ เออเฉลยทำไมวะ
อะไรวะ
ไม่จะเล่นมุกต่อไงนอนตะแคงไง เวลานอนอ่ะ
มีมีไหมก็มุกมีไหมก็
ไม่เอาไม่ดีไม่ดีเคล็ดมา
Okay. Yeah.
เนี่ยคุณห้ามดูผมจะถามว่าในใคร
พี่ช่างแต่งหน้า
นอนพี่รู้อันนี้รอยยิ้มใคร
ชัดเลย
เนาะมีกูยิ้มงี้คนเดียว
ฟันเรียงอย่างงี้
เออฟันเรียง มุกก็ได้
อ่าเอาแค่นี้อ่ะ
จันก็ได้
อุ้ยมุกอันเนี้ย
เออมุกเอ้ยจำได้เว้ย
นี่เอาบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้ใคร อ๋อทายถูกให้เตะเลย มีคนเดียวที่เป็นอย่างเงี้ย
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
มีคนเดียวที่เป็นอย่างเงี้ย
มุก
ฮ่าถือแล้วครับ
Okay.
คุณนี่เป็นซะอย่างเงี้ย มุกมุกดูแล้วมันเอามันเอานี่มาให้ดู เลวจริงๆ
Wow.